สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะเมื่อนี้มากินลาบน้ำกันจ้ะ ลาบลาบก้อยมามาทางอีสานต้องกินลาบก้อย อันนี้ก็ลาบกันแต่ลาบซุปค่ะผมมวนลาบซุป
สวัสดีครับ
เออคนลาว
เบาเผ็ด อันนี้ต้ม เดี๋ยวเอามาทางนี้
ผักเสริมได้กินล้นเนาะ
นั่นค่ะ อันนี้ต้ม ตำมะฮุง
เอาไป เอาพี่น้องมา
มาค่ะมาพี่น้องจ้า อันตอนนี้อยู่ธาตุพนมเด้อค่ะเด้อสิมาไหว้พระธาตุกัน กินข้าวแล้วสิพากันไปไหว้พระธาตุ
ครับ อืม
ว่าเดี๋ยว
ผมขายว่าเลี้ยง
ใช่ว่า
งัวงัวแดง
อืม
พักกันนี่แม่
ผมว่า มันเหยียบตรงนี้นะ
อืม
ผักเสริมเหล้า
เป็นมะเขากันค่ะ
แล้วว่าเข้าไปก็
อ่านเลยแซ่บอยู่
อืม
แล้วก็ตำบักหุ่งนี่ห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้ามาต้องกินพี่น้อง ต้มต้มขม ต้มเครื่องใน
อืม เอาเลยพี่น้อง
อร่อยอร่อย สะออนทางอีสานบ้านเฮาเป็นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
อืมง่ายไป
อ่ะคนน้อยนั่งข้างๆ
คนบ้านเฮาเนาะมันง่าย เอากระเทียม เข้ากันไป กระเทียมมันแกนกหนึ่งออกบอมเลย
น้องเออคุณคุณหน่อยนำ แซ่บไว้เพนละ
คนทางนี้เขาจะเอามากินที่กระเทียมเอา
มักลายใบมะตูมแขก
นี่ครับ วันนี้แซ่บเลยไม่ได้ผักผมเราก็เดียวเนาะ
แซ่บ แซ่บมีได้บ่ได้ที่คำถามเอานะ
ผักกรอบ
พากันขี่รถเลาะเลาะแคมโขง
อยู่หน้าธาตุพนมครับพี่น้อง
พาดกันยังบ่อยากเข้าไปจนมันฮ้อน
อืม หวานแห้ง
จะน้อยยังเข้า สิพามานาบให้หลวงปู่ ผูกแขนให้มานาบ อันนี้ทานอาหารทางกับแพงนะ ทางระยองแพง ว่าเนาะเศรษฐกิจแต่ละหมองมันคือกันนะเห็น
ครับ
เขาของชีพ เมืองระยองเป็นเมืองอัน เมืองโรงงานอุตสาหกรรม แม่เอาผักให้อ่ะ เนี่ย อืม
พี่น้อง อันต้มนี่ก็ได้ไปเป็นเนื้อนี่ว่ามันได้กัน
ใช่ อืม มักลายผักเสริม
มันจะเป็นเลย
ก็ดู
ลาบของจาง ทั้งดิบและสุก
มาฮอดอีสานน่ะบ่อึดแต่หม้องสิไปเที่ยว <laughs> ม่วนให้เนาะไอ้เพจมาทาง
อืมมันก็ตื่นเต้นอีกแบบ
อืมเฮาได้เห็นสิ่งใหม่ๆระยองกับมีแต่ทะเล
นะ
เที่ยวแต่ทะเลอยู่ระยอง แต่ถ้ามาอยู่ทางพี่ก็สิขึ้นฮอดทางระยองเนาะค่ะเนาะ
อืม
ไปทางใดลืมหันเด้พี่น้อง
อืมคือสบายนะคนน้อยกันนะ
<laughs>
จ้า
โอ้ขอทานเนาะ
ครับ
สบายจ้าบ่ยาก
จะอยู่ใส่เหรอ เจ้าหาคนไทยทั้งใด
ข้อยคนลาวเด้อ
แม่นบอก
แม่น
เพราะว่าเขาเคยเห็นเจ้าใน YouTube ใช่ป่ะ
อืมครับ
จะเคยเห็นข้อยใน YouTube ติ
ค่อยค่อยว่าค่อยคุ้นๆจะเห็นหน้าเจ้าคนกับ เจ้าก็คุ้นๆแท้ค่อยว่า
นั่นพี่น้องพ่อคนรู้จักอีกแล้ว มาเย่มากินกันมา
บ่ เออข้อยเห็นแล้วเราเรากินตำบักหุ่งนี่แหละข้อยจื้อเราอยู่นี่
แม่นบ่
อื
เออข้อยเบิ่งอยู่
ม
คอยซื้อหยัง
ข้อยข้อยนึกบ่ออกแต่ว่าข้อยมักเออข้อยเบิ่งแบบว่าเบิ่งเหิงนะแต่ว่าข้อยสิบ่ค่อยซื้อจื้อซื้ออะนะ
เบิ่งผ่านๆเนาะ แม่นเบิ่งผ่านๆอืม
กับอีนึงอันบ่าวนิพนธ์คำตะการข้อยก็เบิ่ง ข้อยมักเบิ่งนี่ข้อยมักเบิ่งข้อยจื้อแล้วอยู่นี่ข้อยก็เบิ่งแล้วคือคุ้นๆหน้าแท้บ่ว่าข้อยเบิ่งอยู่เบิ่งเรื่อยแล้วสิมักกันกินมาหุ่งมาตับนะ
อืม
แม่น
ครับ
เก็บผักอีเลิศสดๆ
<laughs> โอ้บางทีนั่น
แกงหน่อไม้
เออนั่นแหละนี่นี่ข้อยจื้อเจ้าอยู่ข้อยเบิ่งเจ้าอยู่เนาะคนน้อยเนาะนะ
ครับ อืมครับ
ครับมันแล้วแฟนเจ้าก็ไปพุ่นบ่หรือมาทำกัน
ทั้งพี่ครับ
จะอยู่บ้านไหนเดี๋ยว
ดูสาขาครับ
โอ้เขากลับมาเที่ยวมันบ่เนี่ย
ครับ
แม่นจ้ะ
โอ
ว่าที่มากราบพระธาตุ
้ เออ
แล้วหากินข้าวก่อน
ก็ ตอนนี้เพิ่นผมกับเบิ่งเพิ่นเนี่ย
เออเขาก็เห็นเจ้าคือกัน
เบิ่งอะไรเบิ่งอะไรแฟนอยู่แล้ว
เออเจ้าตำมาห้องสู้กันกินนะเขาเบิ่ง
อืม
บ่าวเพชรสาวมน
เออนั่นแหละนั่นแหละเขาเบิ่ง พอไปเยอะ โอ้โลกมันโกงว่ะคนน้อยก็คงมาดึงใจไปนี่
เอาอีหลีคอยคอยไปกินข้าวสามล้าน
ว่าเลย ว่า
อัน เอฟ ซี เบิดสามล้านเพิ่นฮู้จักเบิด
แม่นเพิ่นรู้จัก
เออแม่นแล้วคนคนเขาเบิ่งสิฮู้เนาะคือข่อยกันยังว่า
ชั่วโมงนี้มันกว้างมาใหญ่เนาะ
โอ้ยดีนะ
เนาะ
คือบางที่คนเขาก็เบิ่ง
เจ้าก็มักเบิ่งคือกันที่ YouTube
โอ้ยเขามักเบิ่งได้คนจะบ่มักเล่นเล็บเล่นลายแต่คนจะมักเบิ่งกันสิแหละเบิ่งคนนั้นคนนี้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวข่อยนะ
โอ้แม่นนะ
จ้าจ้า
คนมักเบิ่งตรงนี้นะ แต่ให้เล่นเฟซเล่นลายคนบ่เล่นเออคนมักจังซี่แหละคนนั้นกินอันนี้คนนี้กินก้อยคนนี้กินแล้วคน
อืมเดี๋ยว อ้าว
อะไรยังอีก
มักเบิ่ง
เอานี่จะกล้องเนี่ย
คนมักเบิ่ง
<laughs> พอดีเดี๋ยวคลิปนี้ลงไปกับเบิ้งไม่เด้อ
เออเดี๋ยวสิเบิ่งให้ดู
แซ่บ
<laughs>
แล้วก็โปรโมทไปนั่นแหละเออ
ครับครับ
โอ้โปรโมทให้นะ
เออทางข่าวใกล้ก็จะบอก
เออ
โปรโมทก็ว่าให้เห็นหน้าเนี่ยล่ะ
โปรโมท เออโปรโมทว่าแต่
แม่น ผมบอกว่าแจกแม่นมองนี้มองไหน
อืม ให้พี่น้องเห็นหน้านำแน่ล่ะ
เออใช่ค่ะแล้วเราลงยูทูบ แล้ว
ผมหมดร้านเพิ่นเนี่ยมากินเพิ่นเดิมพี่น้องอยู่ไสเนาะเนาะ นี่รู้จักแต่ว่าอยู่นาน
อยู่ธาตุเนี่ย
ธาตุเนาะ หน้าธาตุ
อำเภอธาตุ
แต่บ้านนี้ยังละบ่เนี่ยบ้านเนี่ย บ้านธาตุเนาะ
มันก็มูจักคือกัน ต้องถามเจ้าที่บ่ล่ะ
อืม แล้วก็คนส่วนมากแม่ค้าเพิ่นก็ยามเพิ่นว่างเพิ่นก็เบิ่งเนาะ
นี่ไงไม่เอาให้แล้ว
ว่าไปกินเขาไล่หลายเด้อพี่น้อง
แซ่บอ่ะ
อืม
ลาบก็แซ่บ
ต้มเหล้านี่สุดยอดเลย ตาก่อนแซ่บ
พวกเจ้าของเขาอ่อนซ่อนได้ที่เจ้าไปเก็บมาหุ้มแล้วก็มาตำมานะ
เออครับ
แล้วก็ไปป้าพระอีเลิศเจ้ามานะ
อืมค่ะ
พักกับบริบริกินยากคุยหัวบ่อยากเจ้าบางพระอีเลิศเออคอย
อืม ครับ
หลายคัก
เบิ้งเออคอยเบิ้งอยู่เด้อ
โอ้เอาบอกบอกพี่น้องรถร้านอยู่หม้องไหนอยู่บ้านนี่ยังก่อนเนี่ย
หลายคักจ้ะ
คอยเบิ้งคักแต่ได้เขาก็โอ้เขาว่า
<laughs>
คนมากเจ้าบ่าวนะนะเขาจะเบิ้งแหละแต่ว่าแต่คอยจื้อนะเขาบ่ได้จื้อแบบคอยเบิ้งกันนะ
เออครับ ครับ
แมนยูฮะเบิ่งผ่าน
คอยเบิ้งดูนะเบิ้งดูแล้วเขาก็กดไลค์ให้อยู่เขาก็เบิ้งอยู่
อืม
คอยเบิ้งอยู่เขาจะจื้อเนี่ยเขาก็จื้ออยู่แฟนเจ้าเขาก็เบิ้งอยู่แล้วพอออกมาเนี่ยเขายังตกใจอ้าวแม่นบ่เขาว่าเขายังไปซิมผู้บ่าวเขาอยู่
ๆคือกันบ่
เออ
เออเขาเฮ้ย
คือบ่ตัวจริงคือบ่
เออเขาว่าคืออันคนลงดูยูทูบแล้วเขาว่าบ่ได้เขาว่าเฮ้ย
อืม
แม่นบ่เคยเต็งจำผิดได้นี่เพิ่นว่าบ่ว่าเขาก็ว่าแต่คนลาวคนหนึ่งนะเขาเคยมากินเขามักลงมานี่แหละมักไลฟ์สด
อืม
มีอยู่บ่
มี
โอ้มีคนมาไทยกันดีอ่ะ
พระประจำก็มีคนหนึ่งเด้อก็มี
โอ
มาเขาสิ้สั่งยางสั่งเยิ้มสั่งตำทะเล
ครับ
ของเขานะเขามานะ
อืม
ตำทะเลตำย่างเยอะก้อยน้ำตกเขาสิมาได้หลายเลยแหละ
เต็มที่เลย จ้ะ
เขาก็จื้อเขาลูกค้าคนนอกก็จื้อแหละเนาะคนน้อยบอก
<laughs>
น่าจะคนลูกจะหน่อย
ผู้เดียวจ้ะ
ผู้เดียว
นั่นคนเดียวคนนี้บอก
ผู้เดียวคนนี้แหละ
โอ้ มันจะอยู่บ้านแฟนมันบอกด้วยไหน
บอใจดูน้ำพออยู่ระยองพุ่นล่ะ
อยู่ระยองคนนะโอ้ มันก็เหตุงานบอกอย่างบ่เหตุงานมันบอก
ตะกี้ก็เฮ็ด เฮ็ดงานอยู่พุ่นค่ะ
มันนึกก็อาบก็มาระยองมาคนนึงกันมาได้สามสี่มื้อ
เลี้ยงกุ้ง
โอ้ประกันเรื่องกู
ตะกี้ก็เลี้ยงกุ้งน้ำพออยู่พุ่นแหละ
โอ
เลี้ยงกุ้งบ่ได้ก็เฮ็ดงานไปทั่วเบิดแหละคนเฮาเอาตัวรอดเนาะ
้ เออมันความเจออยู่ดอกแม่อยู่ดอก
อ่า มีหยังรับจ้างก็เฮ็ดไปเบิดล่ะ
เออ
อะไรมันสิได้เงิน
เจ้าเราเจ้าพอดีเบิ่งลูกนั่นไปเนาะใครจะเห็นงานไปแล้วมันก็สบายอยู่เนาะ
ครับ บ่โดนแล้วจะมาอยู่มุกเกื้อนอะไรใหญ่
จ้า
บอกจะจะเป็นอย่างค้าขาย
เนี่ย ย้ายมาอยู่พี่ครับผม
แม่นจ้า
หาค้าขายหายอย่างนี้นะครับ
บ้านบ้านบ้านเจ้าใกล้มุกบอก ข้ามมุกแล้วแม่เลยบอก
แม่นจ้าแม่น
มันก็เลยง่ายเนาะแม่มันความจะอยู่
อืมครับ
แม่นค่ะ
พอก็มีนะพี่น้องทางคนก็ได้ น้องประเดชประเดือคนบ่จักจ้ะ
อืม
ก็สิข้ามมาขายของนะแม่ฮัก
เจ้าไปเที่ยวอยู่บ่ไปลาวอยู่บ่
ลูกสาว อืมพยาน
ย้านเพียง
คนบอกการนั่งเรือ
ขี่รถข้าม
อืม
เออคันขี่รถไปพอจะไปคนพยานก็เห็นน้ำเขาไม่ได้ได้ คนพึ่งนะพึ่งคอยเหยื่อ
จะย่านเนาะแม่น อืมค่อยก็
คอยว่ายน้ำบ่เป็นนะนะ
ครับ
เขาเขาประจับคอยล้านเขาก็บ่ไปได้ขนาดเรือเขาบ่ไป
เออ
ย่านเนาะ
เขาบ่เคยนะว่าตรงๆอ่าเขามาวันหนึ่งกับงานทาน
แม่น
ไปเที่ยวหาส่วนเขาบ่เอาเลยแหละ
ครับ
พยาน แต่พวกพยานเขาจะย้านน้ำอย่างว่าว่าตรงๆกล้าเลยแหละ
ถ้าน้ำลึกก็ย่านอยู่หั่นล่ะ
แต่พอเห็นนั้นบ้านที่พ้นลงกันข้าวตะกร้านะเพิ่นพากันพายเรือไปหาปูหาปลา เก่งเขาว่า
เบิ่งดีเท่าใดคลิปเขาน่ะ
เออเขาก็
ส่วนมากกิบเปิ้นเที่ยวท่องเที่ยว
ข่อยมักเบิ่งเท่าใด
เออเขาก็เบิ่งดีได้เบิ่งแหละกับน้องปิ่นน้องเปิดมากับลูกสาวเพิ่นนะ
อืม อืมแม่น
อืม
เอออยู่นี่น้อยก็ว่าปิ่นได้ได้
เออเป็น
เนาะ
เป็นตาหักเนาะ
เออมันว่าปิ่นนะนะเออจะได้กดอย่างมันก็เว้าไปนะอุ้ยเขาก็เก่งก็ข่อยก็ว่าเขาเบิ่งอยู่ได้เขาเบิ่งตลอด
อืม แม่นแม่น
ในช่วงนี้เราเขาบริเบิ่งในช่วงโควิดนี่แหละ
อืม
เพิ่นก็แยกกันอยู่กับเมียเพิ่นนะเมียเพิ่นไปพาสปอร์ตเบิด ก็บ่เฮ็ดบ่ได้เลยจ้ะก็ปิดเมืองเลยจ้ะ เก่งก็ว่าใน
คือ
ยูทูบ อยู่
คือกันข่อยคือกัน
เพื่อน
อืม
เออเขาปิดเมืองแต่จ้ะเพิ่นว่าโอ้ยคิดฮอดลูกโอ้คิดฮอดเมียลูก
เขาเปิด
ครับ
อยู่นำเพิ่นออกมาพอลูกไปเรียนหนังสือเนาะ ตอนนี้พงนะ
ต้องไปพี่น้อง
เออพอลูกเขาว่าเขาก็นุ่งเสื้อผ้าก่อน
ครับ
อ่ะหิบนุ่ง
ครับ
อาบน้ำก็นุ่งเสื้อผ้า
อืม
ที่ไหนครับ ไม่ออกไปพี่น้อง
แซ่บ พี่น้องเอ้ยว่าจนวัว <laughs> จนเพิ่ง
ป้าแล้วอันนี้ใส่ดี
อืม
เพื่อนเรา
จะเอ๋ อีหลามานาน้อย
ม่อน เอาข้าวม่อนหน่อยอันนี้ก็เพชรไปเนี่ยโอ้เข้ากัน
แซ่บ
อืม
อาหารอร่อยมาก
เพราะเขาเจ้าไม่ได้กินเนาะ
อะไรคะ อะไรหนูเหนื่อยแล้วเหรอลูก อ่ะกินไปเด้อค่ะบัตร
กินมาไม่หรอก ไม่ได้ ง่ายๆง่ายๆพี่น้อง
กินจนเกลี้ยง
อืม
กินสร้างกับเหลือกินเสื้อกับบ่อิ่มผัวกับเมีย
อืม ได้พันไปพันมามากินน้ำเหยื่อแล้วเด้อ
จ้า ให้พ่อกันใหม่คลิปหนาเนาะค่ะเนาะ
อยู่หน้า ธาตุพนมหนามาด่วน
แถวธาตุนี่แหละค่ะ
อืม
มันกับบุหูจักสิบอกเส้นทางอันไหนมันกับมาแบบมั่วๆเขามาเห็นกระจอดรถพี่น้องเอ้ยจ้าสวัสดีค่ะ
อืม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับ
เออมามาหน่อย
โอ้ยมาเป็นห่อนพี่น้องเลย
หอน
หมดมือพี่น้องมื่อนี้พอกันเด้อ